สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC ที่ติดตามทั้งช่องฮ๊อดดี้ลำเพลิน Official ครับ เข้ามาฮอดนะครับพี่น้องครับ สถานที่ นาสิแม่นลานตรงนี้แหละครับ นาสิแม่นลานตรงนี้แหละที่สิ ตั้งเวทีมื้อแลงนะครับเนาะ พี่สนเขาจะตั้งเวทีตรงนี้เลยใช่ไหมครับ อ๋อ ใช่ใช่ท่านในการเลยครับนี่ครับ โอ้ นี่แหละครับสถานที่ตรงที่ตั้งเวทีแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิหันหน้าอวยหน้าไปทางไหนเนาะครับเนาะอาจเป็นอวยหน้าไปทางพุ่นล่ะครับ ตรงที่จอดรถเราอยู่ตรงนี้นี่จอดในโฮมนี่ครับพี่น้องเห็นบ่ ครับ ในการเลยครับ วัดนี่อยู่นี่ครับเนี่ยวัดงานบักใหญ่เลยพี่น้องครับ แล้วก็มี พุ่นนะ สอยดาว จับสอยดาว นะครับ วัดใหญ่เลยพี่น้องครับงานใหญ่ นะครับ เบื้องต้นก็ยังบ่ทันได้มีผู้ใดมาฮอดนะครับเนาะ เพราะเขาเดินทางประมาณ300กว่ากิโลนะครับ จากศรีสะเกษมาชัยภูมินะครับพี่น้องเอ้ย ไกลครับไกลไกล ภายในวัดเขายังบ่ทันได้เข้าไปเด้อครับพี่น้องครับ เอามาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง รายงานสถานการณ์นะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมก่อนนะครับแล้วก็สิอาบน้ำแต่งตัวอาบน้ำแล้วค่อยสิเข้าไปทั้งไปหาแนวอยู่แนวกินพร้อมพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้กินฮอดข้าวฮอดน้ำอยู่ เนี่ย เพียรถแอดมินนะ แอดมินเพิ่นสิไปเข้าเมืองว่าซั่นว่า สิเข้าเมืองนะครับ เพีย เฮ้ย ใครอ่ะ แอด เจ้าขึ้นไปมนทั้งรถข่อย แอด เจ้าขึ้นไปมนทั้งรถข่อย โอ้ยเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตพี่ฮ๊อดดี้นะคะ
สิพากันไปครับไปใส่ก่อนไปในเมือง
มื่อนี้แยกกันทำงานค่ะแอดมิน
โอ้
พี่ปั๊บไปขอนแก่นค่ะหนูไป อหย่างเกาะฟาร์มควายพี่แมนค่ะแล้วก็อีกสองคนอยู่หน้างานค่ะ
อ๋อ ไผอยู่หน้างาน
จะมีแอดมินพี่แป้งกับพี่เต๋าค่ะ
อ๋อ คือดีแถววะ
กำลังว่าสิมาลอยเบิงแหม
ร้อยเบิ่งเลยมันคิวบ่คิวอันนั้นบ่คิวอันนั้นบ่ คิวที่นอนบ่ เนี่ย
ขออนุญาตนะคะ
โอ้โหแอด
เอาผู้ใดดูนี่
เปิดไฟเปิดไฟหน่อย
ทำไมมีผู้หญิงด้วยโอ้เป็นจัง
รถคันนี้บ่มีดอกผู้หญิงมีแต่กระเทย
ว่า เขางานได้บ่
อาบน้ำส่วนมากเอาไว้อาบน้ำ
อาบยังไงอ่ะ
เอาฟักบัวนี่เด้
มันก็เปียกไปนี่ตัว
โอ้ย
ก็เปียกเป็นร่องไม่เห็นปะ
เขาก็ปิด โอ้ย จักแนวใดเนาะ
โอ้นอนนำกันสองคนบ่
แม่น
เอ้า เรานอนรถบ้านเมียเราคือท้องสั่น
เอาเขามีเทคนิคพิเศษไหม
บ่ แต่ว่าเรากลับเฮียนเราก็แล่นกายเฮียนเจ้าของเด้
<laughs> หาแต่แนวบอกเว้ย
มีแต่คนว่าเราแวะบ้านแวะบ้านบ่แม่นเด้
เออ
ขี่นำก้นเราอยู่แหมเราแบบ
เนี่ย
ลอยออกฟองขาดพุ่นแหม
ใจได้
บ่ อ๋อ
เราสิไปมีแวกซ้ายแวกขวาแน่กับ
โอ้
เออ
จากปากได้ดิ โอ้ขอบคุณหลายๆค่ะ
ที่ไปอั่นตอนไหนบัดนี้ไปตอนนี้บ่
แม่นค่ะอีกจักหน่อยนี่ค่ะ
ตันโตก็สิเข้าเมืองติ
บ่ครับ
นอนนี่บ่
นอนก่อน
โอ้โอเคโอเค
เขาเมียอยู่ไสบัดนี้
อันนี้ก่อนล่ะ
เขาเมียไสค่ะ
ฮะ
ไปไสอีก
จักมันแล้วมันสิไปจั่งใดตันอ้ายว่าเราไปอาบน้ำแล้วเราก็ไปหาเลาะกินข้าวกินน้ำก่อน
ห้องน้ำดีอยู่เด้
นั่นแหล้วห้องน้ำโอเคอยู่อ้ายไปสำรวจมาแล้ว ได้การอยู่
หนูไปล้างมาแล้ว
ถือว่าแจ๋ว
ตึกขาครับพี่น้องครับ300
300โลจิบๆผมโอ้ยเมื่อยบักคักเลยพี่น้องขับรถเมื่อยโคตรเมื่อยเลยครับ มาแล้ว หัวหน้าใหญ่เรามาแล้วครับ โอ้โอ้ โอ้พี่
ไม่แน่ใจ
มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้
ค่ะค่ะ
เอาชิดพี่ครับเซบี้
มาแล้ว เจ้าภาพใหญ่เฮานะคะ
มาแล้วครับ มาเลยครับ <laughs> พองยันโอเคครับโอเคครับผม เจ้า เรียบร้อยมาอีกแล้ว ก็หาหม่องจอดให้คันนี้ก่อน
นี่แหละค่ะผู้คนเปิดงานนะคะที่เขาเจ้ารอนะคะ
เอาใส่ดีวะ อีกคันหนึ่งจอดใส่ดีวะ
ผู้ใดล่ะนอน
ฮะ
ผมหา
พี่ปั๊บค่ะ
ห้วยคือขี้เหล้าแท้
<laughs> ยังกี่เรานอก คือยังนอกเรานี่ไม่เอา โอ้ย โอ้ยเนาะ แกงมูไว้หลายเจอขึ้นซะบ้าง อ๋อที่จริงเอาขั้นหน่อยๆมาหันซุปเขานี่ก็ได้เด้นี่ เนี่ย จอดได้เลยนี่ซุปแม่ปุ๊บนี่ เนี่ยครับ โอ้โหจังหวะ กำลังว่าสิหาหม่องจอดให้บัดขี้นี้ซ้ำ อ๋อโอ้ได้การคือกันครับ มาแล้วครับยายไล่ก็มาแล้ว น้องนักข่าวก็มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะฮอ๊อดดี้ทวีศักดิ์สิไปหาอาบน้ำอาบในโอ้บ่ยอมลงรถเลยเว้ย พากันกินข้าวไปนี่ กินแล้วเรียบร้อยแล้ว นี่แล้วว่าสิอาบน้ำแล้วสิเข้าไป
ไปมึงอาบน้ำ
โอ้ยห้องน้ำจังซี่เลย เนี่ยตัวขวานี่แม่นครับ
ไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งก่อน
ยังไม่มีใครอาบเลยยังไม่มีใครแบบนี่เลย
พี่สน ผูกเปนอนแบบ
โอ้ยเปเยอะมาก
ขอด้วยได้ดิ
ไม่พี่ข้างหลังพี่เฮ้ย มาเสียบี้มา พี่ บรรยากาศเป็นไงคุณน่ะเปมีอยู่สมองเปยาอยู่คุณน่ะเป นะ
น้ำมีพุ่นบ่
แม่นพี่เจ้าสิปลูกเจ้าสิเอาสลาบ่พี่สลาพี่
ผูกไว้ให้ก็มี
ห้วยผูกไว้ให้ก็มีห้วย คุณน่ะ สลาหน่อยค่อยรัก ในการบ่ครับ
ในการ
ห้องน้ำดูสภาพให้นอนคือยังเป็นอันนี้แต่ที่จริงบ่มีคนใส่ไงความหมาย บ่มีคนใส่ เนี่ยครับอุ้ยแจ๋วแจ๋วมึง
แก้ว
พี่ห้องพี่ยังคักพี่ อย่าครับห้องน้ำ ผมว่าได้การอยู่ครับวับนี่ เหมือนเครื่องแบบว่า ออกไฟ นี่ครับเอาละซ้ำนี่สุดยอดแล้วซ้ำนี่ สุดยอดแล้วครับซ้ำนี่ ดีก็ว่ามี วันนี้มีห้องน้ำให้อาบนะครับผม พุ่นนะข้างหลังก็มีเปมีหยังนะครับเนาะ ผูกเปผูกหยังไว้อย่างดี ไปปั่นเฮา ฮอ๊อดดี้ทวีศักดิ์กับภาพพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศประมาณนี้ครับจะได้พอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับสวัสดีครับ